ทีนี้ก็มีไก่ทอดอยู่นะแม่
ไม่เคยกินแต่ว่า
นั่นแหละต้องลอง โอ้แต่ไก่คนซื้อเม็ดแล้ว
อ๋อไม่กินแล้วว่าเออดูดูดู
นี่น้องทอกไหมนี่ น้องทอก
เออนี่เนี่ยเดินมาหนุ่มบอกเนี่ย อยากซื้อจังไม่เจอ
ไม่เพื่อเดินเดินวนนะจองก่อน
เอาซ้ำเอาช่อง จ้ะ
หมูปิ้ง ไอ้หมูปิ้งหนมซอบนี่เยอะจริงนะ
แม่ไม่ชอบกินนะไม่
เจ๊ก็ไม่ถอดมันเลี่ยน จะกินหมูปิ้งโบราณดีแบบสมัยก่อนที่เรากินกันนะแต่เดี๋ยวนี้ห้าไม่ได้เลยแต่ว่า หายาก เออพอมันมีหลังคาวันนี้ดีขึ้นเนาะ
นั้น
แต่ว่าคนไม่
แต่ว่า
ค่อยเยอะใช่ไหมคน
คือร้านเนี้ยแม่ค้าไม่ค่อยมาขาย
เออแต่
ไม่มันชื่อว่ามันซื้อไม่แพง ไม่แพงอ่ะ
พอเขาทำมาดีๆเรื่องเออ
ซึ่งคนก็ไม่ค่อยนิยมนะเออไม่ค่อยมาเดิน
ไม่ค่อยมาเดินมั้ง แรกลาว
เอาไปเลยค่ะ
นี่ดูนี่ โย มาน้อยโย ไม่น้อยนะตัวมันเริ่มเลย
นะ
มา
แต่ว่าร้านนี้มันจะมีพัก
นี่นะ เงียบ
เอ๊ะยัง อันพูดตัง บอกความมาเพนนะ
อืม ไอ้ลาที่เมก่อนเรื่องเบนคือมันอยู่เส้น
แต่เนี่ย
ขึ้นเอาเส้นนี้เหรอ
เส้นคนวกอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็ยังที่
นี่มันมีน้ำกรอก
ไอ้นู่นนุ่มกอกนู่นนี่นู่นไอ้นู่นนุ่มกอกไฟฟ้านี่เลยกินไอ้นี่มา
เฮ้ย เอาก็ได้นะเส้นเยอะนั่นแหละ
เอาวะ
เอาได้ดีค่ะ
มันเยอะใช่ปะ
เป็นไง
เอา แกจะเอากี่ห่อของแก
ข้อเดียวเอา
โอ้เดี๋ยวจะพางานเอาไปสามห่อ สี่ห่อก็ได้
ได้ค่ะ
ห่ออะไรนี่
10 บาทค่ะ
<laughs> ยังมีราคาโอ้10 บาท
<laughs>
โอ้ตะกี้หมูไม้5 บาทจะตกใจเรามีราคาโอ้10 บาทเรา
นี่ของไม่เพิ่มขึ้นราคานี่ความขึ้นนี่แต่ก่อนขาย5
อ๋อ
บาท
<laughs>
เอาได้ค่ะ
อืม
10 บาทครับ
ถ้ากี่อย่างได้มั้ย
เอามัน
พ่อค้าปาท่องโก๋ชื่ออะไรอะไรเพื่อนกัน
โอ้แต่ขอคามอกมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คนตาบ้านกิน
อ๋อ
มันราคาก็เมื่อไรราคามกมาเหมือนไปทั้งหมดเลยค่ะจริง
มันไม่ต้องมานั่งทำไงแม่
ๆเออคนลอง
นี่กล้วยนั่นแม่
ดูอะไรบ้างคะ
กล้วยต่อต้น แต่ไม่โดนน่าจะ เออน่าจะไม่ร้อนน่าจะเป็นแข็งอ่ะ
คือกล้วยทอดถ้าว่าน่าเราคนทอดไม่ได้มันจะหงมัน
เออใช่ใช่ อ่ะกุ้งพ้อย ไอ้กุ้งแหลบพูดนะ
แม่มีกุ้งอยู่
อ๋อไม่มีกุ้ง
ก็ทอดเองมั้ง
โอเคได้ขอเด็กได้
จะว่ากุ้งตัวเยอะวันนี้นะ
นั่นเลยนั่นเลยได้เป็นนี่
มีกุ้งมีกุ้ง แต่ไม่มีมานานแล้วแต่ได้ก็
อืม ลานกาติดบาร์ลานกาครับผม ไปแล้วจบทริปแล้ว บาย